สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ PEDDYDAY Unbox อีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามา unbox อะไรกันนะครับ ผมเนี่ย ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับฝาก follow PEDDYDAY ทั้งทาง Instagram Facebook แล้วก็ YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับพอเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเลยนะจากเรื่องเป็นอย่างนี้ คือเราอะไปอุดรมาเมื่อประมาณปีที่แล้ว และทีเนี้ยเราก็ไปเดินตลาดหนึ่งชื่อว่าตลาด UD Town ทีนี้เสร็จปุ๊บพอเราไปเดินตลาด UD Town เราอ่ะมีโจทย์ก็คือว่าเราอยากได้เสื้อที่มันเป็น local เป็นผ้าฝ้ายอะไรเงี้ยทีนี้พอเสร็จปุ๊บเราก็ไปหาเดิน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 ดูอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอร้านร้านหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าโอเคอะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้อพอใส่ปุ๊บใส่สบาย แล้วก็มันก็แบบโอเคเลยอ่ะเราชอบเลย พอกลับมากรุงเทพเนี่ยจำได้ว่าเขาบอกชื่อร้านเราว่าเฮ้ยร้านเนี้ยชื่ออันนี้นะ เหมือนเขาจะให้การ์ดอะไรมาสักอย่างนี่แหละ เราก็จำได้ว่าเรา search เข้าไปอ่ะ แล้วก็โอเคโอเค แต่นึกออกไหมว่าเราเพิ่งได้ของมาใหม่ๆอ่ะแม่งก็แบบจะไปซื้อใหม่ทำไม เพราะว่าเราก็ยังมีของอยู่ เวลาก็ผ่านไปจนถึงเนี่ยตอนเนี้ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลย เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเราอ่ะอยากได้มาก แต่ดัน ทำไอเหมือนเป็นนามบัตรร้านเขาหาย เสร็จปุ๊บก็ จะ ติดต่อที่ร้านได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยากจะได้สีอื่นด้วยเป็นผ้าฝ้ายที่มันน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยครับ ผมก็เข้าไปเลยพยายาม search ว่าตลาดชื่ออะไรวะที่มันเป็นแบบที่มันเป็นตลาดที่แบบว่าคนรู้จักในจังหวัดอุดรธานีก็ไปเจออ๋อใช่ UD Town อยู่ตรงสถานีรถไฟอ่ะเราก็จำได้แล้วก็ search เข้าไปจนเหมือนกับ search เข้าไปใน IG อ่ะเขามีเป็นเหมือนแบบเป็นชื่อตลาดอยู่อะไรเงี้ยเป็นเหมือนอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับตลาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อ่ะเข้าไปเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมนะแบบ อยากได้แบบเสื้อผ้าฝ้ายกางเกงผ้าฝ้ายอะไรเงี้ยครับในตลาดเนี้ยแล้วผมก็รู้อ่ะผมเคยไปซื้อที่นี่มาก่อนคุณช่วยติดต่อร้านที่นี่ได้ไหมว่าร้านชื่ออะไร หรือไม่ก็ส่ง IG ให้ก็ได้ผมอยากซื้อมากอยากติดต่อมากอะไรเงี้ยครับก็สรุปว่าก็ผ่านไปคืนนึงติดต่อเขาตอนตี 3จำได้แม่นตอนตี 3อยู่ดีมันก็นิมิตขึ้นมาโอ้ย ร้านนั้นเรายังหาไม่เจอเลยอยากได้เสื้ออะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บใช่ไหมพลังแห่งความอยากได้แม่งก็นั่งพิมพ์พิมพ์ตอบเขาเลยตอนตี 3ไม่รู้เขาจะด่าเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็โอเค สรุปปุ๊บผมก็ไป search เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงไป คือมันจะมีเป็นเหมือนที่เช็คอินใช่ไหม เพราะว่าเช็คอินที่ UD Town ผมก็เลื่อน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 ลงไป แล้วก็เจออุ้ยเป็นเหมือนผ้าฝ้ายชื่อร้านนี้แน่นอนเลย หลังจากนั้นแหละครับ ก็เลยออเดอร์ก็เลยเกิดเป็นสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาครับผม เรามาเปิด ถุงแรกกันก่อนเลยนะครับผม คือความจริงแล้วว่าเราสั่งมาหลายอย่างมากจำได้ว่ามีเสื้อนะครับ ส่วนใหญ่ เพราะว่ากางเกงอ่ะเราก็ชอบเหมือนกันกางเกงขาสั้น แต่ว่าจำได้ว่ากางเกงมันหมด นะครับกางเกงรู้สึกว่าจะมีอยู่แค่ตัวเดียวที่สั่งมา เอามาดูตัวแรก แต่ว่ารู้สึกผมติดต่อเขาทาง Instagram ถ้าจำไม่ผิดอ้อไลน์สั่งซื้อทางไลน์นะครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับผมก็เป็นผ้าฝ้ายน่ารักน่ารักนะครับ เป็นแขนยาวผมสั่งมาเป็นแขนยาวหมดเลยนะ ตัวที่ใส่อยู่นี้ก็ใช่นะครับ ไซส์ M ถูกต้อง น่ารักไหมเราชอบมากเลย มีความรู้สึกว่ามันใส่แล้วแบบมันแบบ ใส่ได้แล้วมันก็เท่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ส่งมาเมื่อวาน อันนี้ส่งมาถึงวันนี้ ก็เจอกางเกงหนึ่งตัว อันนี้เนี่ยสั่งทีหลังเลย นี่เป็นกางเกงลูกฟูก คือความจริงแล้วราคาถูกมากผมจะบอกให้ เป็นกางเกงลูกฟูกนะครับ สีเขียว เห็นไหม น่ารักมาก แบบใส่สบายๆ ใส่ชิวๆอะไรเงี้ยเล่นอยู่บ้าน ต่อไป นี่ตัวนี้เป็นกางเกงสีฟ้า น่ารักเชียว อันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะครับ ผมใส่ง่ายมากแบบ คือมันใส่สบายมากเลยนะครับ สีเทาก็เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ อันนี้คือสีเทา คือผมแบบ คือส่วนใหญ่แล้วผ้าฝ้ายเนาะ มันก็จะเป็นแบบสีสันประมาณแบบอย่างเงี้ยนะครับผม ตัวนี้น่ารักมาก สีเทา แล้วก็กระดุมเขาเนี่ยเขาจะเป็นกระดุมไม้แบบนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสีขาว แต่สีขาวนี่แบบกำเมืองมาก เป็นละอ่อนน้อย ทำไมดูมันตัวใหญ่กว่าตอนนั้นที่เราซื้อมาจังหวะ ก็เอาไว้ใส่แบบเผื่อไปต่างจังหวัดก็ได้หรือว่าอยู่กรุงเทพก็ใส่ได้ครับ ปกติทั่วไปผมใส่เดินแบบออกไปข้างนอกไปเซเว่นไปอะไรเงี้ยผมก็ใส่ตามปกติ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่เป็นตัวว่าเขารู้แน่เลยว่าเราอยากได้สีเลือดหมู เพราะว่าเราอ่ะบอกเขาว่าเราแบบอยากได้สีเลือดหมูไง อ๋อแสดงเขาส่งมาให้โหน่ารักมากนะครับ อันนี้เป็นแขนยาวเหมือนกันนะแต่มี3กระดุมข้างบนโหตัวนี้น่ารักชอบตัวนี้พี่เขาให้มาฟรีๆเลยนะครับผมใจดีมากครับผมขอบคุณนะครับ ร้านเสื้อผ้าเนี่ยที่ผมได้มาจากอุดรธานีเนี่ยนะครับผมชื่อร้านว่า รู้สึกว่าเขาจะแบ่งเป็น2ร้านนะครับร้านผู้หญิงเนี่ยชื่อว่าละมุนนีนะครับแล้วก็ร้านผู้ชายเนี่ยจะชื่อว่าป้อจายนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบผ้าฝ้ายนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยคนก็มาใส่ผ้าฝ้ายเหมือนกันหรือไม่ก็แบบเป็นคนที่เขาชอบผ้าฝ้ายอยู่แล้วเนี่ยเข้าไปดูในร้านนี้ได้เลยนะผมว่าเสื้อผ้าพี่เขาโอเคเลยนะครับผมหลายๆตัวแล้วก็สีก็ดีด้วยนะครับผมแล้วก็ส่งไวด้วยครับผมสำหรับวันนี้นะครับ PEDDYDAY Unbox นะครับหมดลงแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีอาทิตย์หน้านะครับวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มนะครับผมไปแล้วครับ